อีกหนึ่งเรื่องซึ่งเป็นเรื่องที่เราก็ไม่คิดมาก่อนว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆ คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่เคยถูกแชร์กันในโลกโซเชียล ในจังหวะที่มีการชุมนุมกัน
ครับ
หนักๆช่วง
เมื่อสัก
ประมาณเท่าไหร่
กลางเดือนสิงหา11 12สิงหานี่แหละ
ประมาณเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมีการแชร์กันเยอะเราก็เคยเอามาออกในรายการว่าคุณอย่าแชร์ต่อนะเพราะว่าคลิปนี้มันไม่ใช่คลิปปัจจุบันมันเป็นคลิปของการชุมนุมของกปปส. ตั้งแต่หลายปีก่อนแล้วอันนี้ก็คือที่สนามกีฬา
ไทยญี่ปุ่นดินแดง
ไทยญี่ปุ่นดินแดงแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจคฝ.เนี่ยเข้ามาเนี่ยอย่างภาพที่คุณเห็นเนี่ยคุณอย่าแชร์ต่อนะและหลังจากนั้นมันก็เงียบหายไป
ครับ
นะคะเพราะว่าคงจะมีคนแบบไปจับโป๊ะได้ว่ามันเป็นของเก่าแล้วเนี่ยแต่ปรากฏว่าคลิปนี้ได้ถูกนำมาเปิดอีกครั้งหนึ่งในการอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อวานนี้โดยคุณนิคมบุญวิเศษสสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคพลังปวงชนไทยไปดูบรรยากาศการเปิดคลิปนี้ในสภาเมื่อวานนี้ค่ะ
มีการชุมนุมเนี่ย ท่านปิดหูปิดตาประชาชน ผมจะให้ท่านดูว่าท่านปิดตาประชาชนจริงหรือไม่ เพราะสื่อหลักๆสื่อของรัฐบาลเนี่ยนะครับ ไม่เคยออกเลยครับไม่ว่าจะเป็นทีวีอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ประชาชนเขาส่งให้กันดูเอง ผมจะให้ท่านดูว่า คลิปเหล่านี้เคยออกสื่อใหญ่หรือไม่ ขอเปิดคลิปครับ ใช้เวลาไม่นานครับท่านประธานครับ
ดูดิ
ไม่ no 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 no
อย่านะอย่า ยอม พี่
มีแต่ผู้หญิงนะปล่อยลง
ไม่ครับไม่ ทำไมทำอย่างนี้วะ ไม่พี่ขอ
เฮ้ยส่งขอร้องขอความช่วยเหลือ
เห็นไหมครับ ท่านปิดหูปิดตาประชาชน สื่อภาครัฐเนี่ยนะครับเสนอข่าว ไม่ครบทุกมิติครับ แต่ประชาชนฉลาดครับเขามีช่องทางในการสื่อสารเพราะทุกวันนี้โลกมันไปไกลแล้ว ท่านก็จะมาปิดเขาอีก ออกข้อกำหนดในข้อที่29ครับ จนมีการไปฟ้องร้องศาล แล้วไงครับ ศาลก็คุ้มครองชั่วคราว
ครับ แม่คุณนิคมบุญวิเศษนี่กะว่านี่เป็นหมัดเด็ดเลยนะข้อมูลเด็ดเลยที่จะมา กระทุ้ง รัฐบาลกระทุ้งนายกรัฐมนตรีนะให้หงายเก๋งไปเลยรถด้วยข้อหาปิดหูปิดตาประชาชน
อืม
แต่คุณนิคมครับ
ค่ะ
เมื่อกี้คุณบอกว่าสื่อของรัฐเนี่ยปิดกั้นไม่ออกสื่อไม่อะไรชาวบ้านเขาแชร์กันเอง หนึ่งนะอ่ะนี่ NBT ก็เป็นสื่อของรัฐนะ แล้วรายการเราเนี่ย เคยเอาเรื่องนี้มาบอก กับคนดูแล้วเพราะเคยเอาเรื่องนี้ มีคนเอาเรื่องนี้มาแชร์เมื่อช่วงวันที่ 11 สิงหาคมรุ่งเช้าวันที่ 12 รายการเราก็ออกมาบอกว่าคลิปนี้นะซึ่งเป็นคลิปเดียวกับที่คุณนิคมเอาไปเปิดในสภานั่นแหละแล้วก็ภูมิอกภูมิใจนักหนาว่าเป็นคลิปใหม่เนี่ยนะ
ค่ะ
มันคลิปเก่าตั้งแต่ปีอะไรนะปีมะโว
<laughs> ประมาณ56ค่ะ
56 นะครับเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยนะครับผมอธิบายไว้แล้วในรายการคุยถึงแก่น 12 สิงหาคมไปฟังบางช่วงบางตอน อาจจะเป็นวันที่คุณนิคมบุญวิเศษไม่ได้มีโอกาสดูโทรทัศน์ในช่องของรัฐนะครับไปดูกัน
เป็นดารา
ครับ
แล้วก็มีคนติดตามเยอะนะคะแล้วก็มีการเอาภาพเอาคลิป เอาไปนำเสนอแล้วก็เอาไปด่านะคะคือคลิปนี้เนี่ยใน IG ของ คุณแม็กซ์ณัฐพลดิลกนวริศนะคะเขาได้มีการไป โพสต์คลิปภาพเหตุการณ์เป็นภาพที่ถ่ายจากในรถ แล้วก็ด้านนอกเนี่ยเหมือนกับเป็นตำรวจควบคุมฝูงชน
ตำรวจทุบกระจกรถเลย
เอากระบองเนี่ยอยู่ดีๆก็เอากระบองเนี่ยมาทุบรถ ของประชาชนเลยเนี่ยนะคะซึ่งถ้ามองเผินๆ คนก็จะเข้าใจว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
เมื่อวาน
เมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็คุณแม็กเนี่ยก็มีการแชร์คลิปนี้ออกไปเนี่ยนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็คนก็เข้าไปด่ากันว่าอู้คือคนด่าเยอะมากนะคะอย่างเช่นคุณอมรัตน์โชคประมิตรกุล แชร์คลิปนี้แล้วบอกว่าสารเลว
โอ้
นะคะหรือว่าคุณเบญจาแสงจันทร์ ก็บอกว่าการทุบรถทำลายข้าวของอยู่ในขั้นตอนหลักสากลในการสลายการชุมนุมไหมแทบไม่เหลือความเป็นมนุษย์แล้ว
เป็นจาแสงจันทร์ก็เป็นสสพรรคก้าวไกล
ค่ะ
นะครับคือสสพรรคก้าวไกล2คน
ค่ะ
รับลูกแชร์ต่อแล้วก็ด่าต่อ
ค่ะ
แต่ความจริงคืออะไรคุณนันทิยา
ความจริงก็คือคลิปนี้เนี่ยนะคะเป็นคลิปที่เกิดขึ้นจริงแต่เป็นคลิปที่เกิดขึ้นเมื่อปี 2556ในยุคนั้นยุคไหนคะ
สมัย เป็นยุคสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร
ค่ะ
นะครับเหตุการณ์นี้ผมจำได้ติดตาเลยนะตอนนั้นจัดรายการวิทยุอยู่นะก็ไปลงไปดูเหตุการณ์เพื่อจะรายงานสดเนี่ยนะเป็นเหตุการณ์ที่ แถวแถวสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงตอนนั้นเนี่ยกลุ่มกปปสเนี่ยเขา วันไอ้สมัครเลือกตั้งไง
อืมอืม
วันสมัครเลือกตั้งอ่ะกกต.
อืมอืม
ไปจัดรับสมัครที่ไทยญี่ปุ่นดินแดงม็อบกปปสเขาก็เคลื่อนไปกดดันเพื่อที่จะไม่ให้มีการรับสมัครอะไรก็ว่าไปนะ
ค่ะ ปฏิรูปก่อนเลือกตั้งอะไรก็ว่าไปค่ะ
นะปฏิรูปก่อนเลือกตั้งแล้วนี่เป็นรถ ของผู้ชุมนุม คนหนึ่งกำลังจะกลับหรืออะไรทำนองนี้แหละแล้วตำรวจเนี่ยนี่เป็นตำรวจควบคุมฝูงชน
ค่ะ ค่ะ
ก็ไล่ตีเนี่ยตีแบบนี้เลยนะแต่ไม่ใช่เหตุการณ์เมื่อวานเป็นเหตุการณ์เมื่อปี56คือพูดง่ายๆว่า
ค่ะ
เอาเรื่องเก่าคนละสถานการณ์มาโพสต์นี่เป็น fake news อย่างหนึ่ง
fake news ชัดๆเลยค่ะเดี๋ยวลองดูคลิปนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
นะครับ ครับเป็นไงครับ ชัดเจนเลยนะ เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ก็ไม่ต้องอธิบายซ้ำนะหนึ่งเนี่ย นี่คือมันสะท้อนให้เห็นถึงคุณภาพของคนไงเมื่อกี้นี้เนี่ย
ค่ะ
มีทั้งสสอย่างน้อย2คนนะคือคนทั่วๆไปนี่เข้าใจได้บางทีด้วยอคติด้วยอารมณ์อะไรต่างๆเนี่ยนะภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่างับ
ค่ะ ค่ะ
เห็นปุ๊บงับทันทีเลย
ค่ะ
งับข่าวปลอมทันทีเลย
เพราะมันเข้าทางอ่ะ
เข้าทางถ้าพูดแบบสุภาพหน่อยก็โอเคก็รีบแชร์รีบอะไรกันต่างกันไป คุณอมรัตน์นะ
คุณอมรัตน์โชคประมิตรกุล
แล้วก็คุณเบญจาแสงจันทร์
คุณเบญจาแสงจันทร์
สสพรรคก้าวไกลแล้วพอผิดพลาดปุ๊บก็เงียบไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับนี่ไงเท่ากับคุณมีส่วนร่วมในการแชร์ ข่าวแบบนี้นะครับด่าโดยที่ไม่ได้มีสติยั้งคิด
ค่ะ
คุณนิคมก็ไม่ต่างอะไรกัน นะครับถ้าคุณดูรายการของเราตลอดเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าอันไหนข่าวจริงข่าวปลอมแล้ว ไม่เอาเรื่องแบบนี้ไปอภิปรายในสภา นะ
อืมอืม
ถ้าคุณจะบอกว่ารัฐบาลปิดหูปิดตาประชาชนคุณต้องมีข้อมูลมาสนับสนุนอย่างอื่น
ดิฉันว่าน่ะประชาชนน่ะเขาเห็นกันหมดแล้วแล้วเขารู้แล้วมีแต่ท่านนั่นแหละที่ข่าวสารไปไม่ถึงและทำให้ท่านเนี่ยหยิบเอาข่าวนี้ขึ้นมาเล่นในสภาในการอภิปรายเมื่อวานนี้
มีแต่ท่านเนี่ย ฮะ
ชาวบ้านคงดูแล้วแบบเดี๋ยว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 คงดูอยู่บ้านนะแล้วบอกว่าเอาลงเอาลงเอาลงอายเขา
หวังว่า จากนี้ไปเนี่ยนะครับจะไม่มีใครเอาคลิปนี้ไปโพสต์แล้วด่าตำรวจอีกนะว่าทำรุนแรงกับ
อืม
ผู้ชุมนุมประท้วงนะครับเพราะมันเป็นคลิปเก่านี้เราฉายกันมา
ค่ะ
2-3 รอบแล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็ท่านสสก็ควรจะดูโทรทัศน์ให้หลากหลายช่อง
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ข่าวสารต่างๆเนี่ยก็ คือแบบนี้มันสะท้อนคุณภาพของผู้แทนจริงๆนะ
คุณปรเมศถ้าอันเนี้ยมันเป็น fake news อันนี้เข้าข่าย fake news ไหม
เข้าข่ายเลยนะ
แล้วการที่คุณวิสาร คุณขอไปคุณนิคมเอาคลิปนี้ไปเผยแพร่ในสภาและเป็นการเข้าข่ายเผยแพร่ fake news ในสภาไหมคะ
นะฮะ
แล้วก็กล่าวหาแบบ เป็นตุเป็นตะเลยนะคะว่า รัฐบาลปิดหูปิดตาประชาชนแต่โชคดีที่ประชาชนเนี่ยเขา โลกเขากว้างเขาฉลาดเนี่ยเขามีโลกออนไลน์ได้เห็นคลิปนี้เนี่ยนะคะจริงค่ะว่าประชาชนเนี่ยตาสว่างและโลกกว้างเพราะว่าเขารู้แล้วว่าเนี่ยมันเป็นคลิปเก่าค่ะ
ครับ เหลือแต่นักการเมืองบางประเภทเท่านั้นเองนะครับที่ตายังมืดบอดอยู่นะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ